สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาอีกแล้วครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตสต็อกในส่วนของวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะเพื่อนๆนะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หกแปด นะและที่สำคัญคือในส่วนของรถที่ จอดเรียงรายกันอยู่ข้างหน้านี้อีกไม่นานเราจะได้ซื้อมาแล้วนะเพื่อนนะก็คือเป็นรถที่ยังให้เช่าอยู่นะครับในส่วนของ หน้าตาที่อยู่ตอนนี้ก็คือวอร์มเครื่องกันอยู่นะมีหลาย segment มากๆนะครับเพื่อนนะและที่สำคัญครับในส่วนของรถที่รอ ส่งมอบลูกค้าอยู่จอดเรียงรายอยู่ฝั่งนี้กันเพื่อนครับ นี่คือเจ้า Isuzu เห็นไหมฮะตอนเดียวนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นปียี่สิบสามนะเป็นหน้าใหม่เลยปียี่สิบสามมีเสริมล้อ ผ่าเสริมแหนบมี ตู้ทึบทรงสองเมตรสามสิบให้ด้วยนะครับตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายนะสำหรับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เผื่อใครสนใจนะเพื่อนนะดูคลิปนี้แล้วเพื่ออยากได้โทรมาเลยนะครับวันนี้ยังมีโอกาสอยู่นะมีอยู่ประมาณ ห้าหก คันตอนนี้ที่เหลืออยู่นะเพื่อนนะตอนนี้ก็ เนี่ยรอส่งมอบนะครับก็เนี่ยที่จอดอยู่ไม่ว่าจะเป็นโครงส้มปี โฉมปีสิบเก้าหน้านี้ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทยังมีอยู่คันหนึ่งมั้งครับถ้าตอนนี้ถ้าเห็นนะ ก็จะมีในส่วนของ Altis อย่างนี้ครับเพื่อนเนี่ย ก็รอส่งมอบนะครับในส่วนของกลุ่มนี้นะครับนี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้นะ แล้วก็ ในโซนข้างนอกนะครับ ไปเราไปอัปเดตกันนะครับในส่วนของ วันนี้นะครับว่ารถมันเหลือให้เราเลือกกี่คันเพราะผมบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่มี นะครับ เขาเรียกว่า มันเป็นช่วงเวลาเวลาตั้งแต่ปีต้นต้นปลายปลายปีนะไปปลายปีที่แล้วจนถึง ปัจจุบันเนี้ยนะครับรถเราขาดนั้นเพื่อนนะก็เป็น นิมิตหมายที่ไม่เคยเจอนะครับเพราะรถเราในระบบมันก็ผมบอกเลยว่าเยอะ นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย คันต่อปี แต่จะตกประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน กว่าคันที่จะรีรันกลับมาให้เราได้ซื้อแต่ว่า ตอนนี้กลายเป็นว่ารถถูกนะครับตรงกรเดิมนะครับ กลับไปเช่าสักเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยกลายว่ารถตอนนี้ขาดตลาดนะก็ ดูเอาครับเพื่อนครับในส่วนของรถที่ อยู่ใน ลานตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพื่อนไปดูอีกกลุ่มหนึ่งที่ ผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาน่าจะ สี่แสน ต้นๆนะ ส่วนกลุ่มที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า มีเข้ามาเติมมาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่เยอะนะเพื่อนนะ อย่างคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับราคาดีไม่ดีวันนี้อาจจะออกนะ เนี่ยคันนี้ ไอ แปดสองแปดหกเนี่ย เผื่อใครหากลุ่มนี้อยู่นะครับ Fortuner ก็มีพอเข้ามาบ้างนะเพื่อนนะ หกแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทก็จะมีอยู่ สามสี่ คันนะเพื่อนนะเป็น สองจุดสี่ วี ซึ่งเลขไมล์ก็จะแสนปลายจนถึง สองแสน กว่านะ อ่ะ ผมจะพาให้เพื่อน ทบทวนอีกทีนึงสามคันนี้วันนี้ราคาออกแน่นอน ในส่วนของสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สิบเจ็ด Prerunner นะครับ ราคาคาดการณ์ก็คือ สามเก้าเก้า ผมว่าณเวลานี้ผมว่าราคามันน่าจะขยับ เป็น สี่แสนต้นแน่ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถขาดตลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ รุ่นนี้นะ เนี่ยผมทำวิดีโอแยกไว้อยู่ ถ้าใครเห็นวิดีโอชุดนี้แล้วสนใจมันมีอยู่ สี่ คันนะ เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยมี สาม แล้วก็คันนี้ สี่เก้าสามเจ็ด เนี่ยนะครับ ออกวันนี้นะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ก็น่าจะ ราคาน่าจะประมาณ สี่แสน กว่านะเพื่อนนะ ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ขายดีมากนะฮะเพื่อนผมแทบ เอาง่ายป้อน ให้เพื่อนๆไม่แทบไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารถมันมีน้อยนะครับ แล้วก็ มีการนี่ฮะอีกคันนี้อีกคันนึงคันนี้นะครับ สี่เก้าสี่สาม นะครับ คันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานไม่เห็นนะเนี่ยคันนี้เป็นห้าคันนะ เป็นห้าคันเผื่อใครสนใจคันไหนคันนี้ขายไปแล้ว สีดำเขาจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อน ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะที่ ขายดีมากนะครับ ก็ส่วนล็อกโคนั้นเพื่อนนะ สองจุดแปด มีราคา ที่ออกมาเนี่ยมีปรับราคาลงนะเผื่อใครสนใจแจ้งมาแล้วกันนะครับ ล็อกโค สองจุดแปด ขับสองนะไม่ใช่ขับสี่นะครับ มีอยู่ห้าคันมั้งผมทำวิดีโอไว้อยู่เผื่อใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่ง ข้อมูลเบื้องต้นให้นะครับ ส่วนของ เครื่อง สามพัน ขับสี่นะครับค่าย Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ดีเซลนะก็มีอยู่ เจ็ดแปด คัน ใครสนใจแจ้งมาแล้วกันนะครับ ในส่วนกลุ่มนี้ นี่ แล้วก็ในส่วนของบานสไลด์ข้าง มีอยู่สองคันและที่สำคัญคือผมแจ้งเพื่อนๆอย่างนี้ ในส่วนของสองคันเนี่ยราคาแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเนี่ยอย่างคันนี้ก็ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคาออกแล้วนะครับ ก็เป็นบานสไลด์ข้าง บานสไลด์ข้างแบบนี้ นะครับ ผมรีวิวไว้แล้วนะชุดนี้ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจรีบทักมาเพราะว่าราคานี้มันหาไม่ค่อยมีแล้ว แล้วกลุ่มนี้เพิ่งเข้ามานะ ที่เป็นตอนเดียวแล้วก็มีเป็นกล่อง cargo box ทรงสูงนะ ดูด้วยสายตาน่าจะประมาณเมตรเก้าสิบนะเพื่อนนะ อันนี้คือเพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาก็ ก็ลองดูว่าสนใจไหมก็ทักมาเนี่ย หนึ่งเจ็ดหกเก้าอย่างเงี้ย แล้วก็ อีกคันหนึ่งจะเป็นสามศูนย์สองศูนย์ก็เป็นกลุ่ม กระบะตอนเดียว สองจุดสี่ ดีเซลนะเผื่อใคร อยากได้เอาไปใช้งานเพื่อนๆก็ทักมาแล้วกันเนาะ Isuzu นะครับที่ผมแจ้งไปนะครับ Isuzu ที่แจ้งไปปียี่สิบสามทรงเนี้ยวันนี้วันสุดท้ายนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้ผมมีรายละเอียดอยู่นะครับ ก็มีทั้งรูปทั้ง รายละเอียดตัวไมค์มีหมดเลย แล้วก็คันนี้ ปลดมาแล้ว เป็น cargo box ทรงเตี้ยหนึ่งสามศูนย์เก้ามีราคาแล้วเผื่อใครสนใจแจ้งมาครับ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่คาดว่านะครับ ผมจะเน้นในส่วนของรถกระบะนะเพื่อนนะรถตู้ก็ แจ้งเพื่อนๆเลยว่าถ้าอยากได้นะครับถ้าในกรณีที่อยากได้ก็ แจ้งผมมาเพราะตอนนี้รถมันในระบบมันเหลือแทบไม่เยอะแล้วนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่นี้คือ ถูกจับจองไปเกือบสักเกือบจะหมดแล้วนะครับก็ มา ดูกันว่าถ้าสนใจคันไหนก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของรถตู้นะเพื่อนนะ อ่ะในส่วนของอีก เซตหนึ่งวันนี้ราคาออกคิดว่านะ ก็มีแต่รถดีๆทั้งนั้นเลยก็มีทั้งปีสิบเก้า ก็ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้เขาจัดไฟแนนซ์อยู่ไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมนะ แต่คันนี้ครับไฮไลท์นี่ คงส้มปีสิบหก เมื่อวานผมทำวิดีโอแยกไปแล้วหกแปด หกหนึ่งคันนี้วันนี้ราคาน่าจะออกนะเพื่อนนะ ผมคาดว่าน่าจะราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วน รถที่เอาไปขนน้ำเมื่อวานทำแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจแจ้งมาวันนี้ราคาน่าจะออกครับปีสิบเก้าทั้งสองคันเลยหนึ่งสี่ห้าเจ็ด แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็หนึ่งสี่ศูนย์ห้า นะ ก็สองคันนี้คันไหนก็ได้นะครับก็รอว่าราคาออกมาจะเป็นยังไง ในส่วนของ Camry นะครับเพื่อนนะผม ไม่ได้เน้นเลยเพราะตอนนี้รถมัน น้อยมากนะครับอย่างคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะยังอยู่นะเพื่อนนะ ราคารู้สึกจะปรับลงอยู่นะเหลืออยู่แปดแสนกว่าบาทนะครับ ก็ว่ากันไป อัลติส ยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับยังมีพอมีให้เลือกอยู่นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนท่านใดนะครับอยากได้ในส่วนของ รถไปใช้งานนะครับ ก็ มีทั้งขับสี่ สี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มีหมดนะ แต่มันมีไม่เยอะเพื่อนๆมันมีแค่ คันสองคันอย่างนี้ครับเพราะตอนนี้คือรถมันขาด เราต้องมาแย่งกันซื้อเอานะอย่างคันนี้ก็ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยคันนี้นะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะเพื่อนนะไม่งั้นหน่วยงานเขาจะเอากลับไป เช่าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์หก รอ เจ้าของมาดูรถตัวจริงอีกรอบหนึ่งก็ น่าจะเอาไปใช้อีกไม่นานส่วนบานสไลด์คันนี้ครับเพื่อนที่ผมแจ้งไป นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหมือนกับคันที่เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ผมทำวิดีโอแยกไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ และคันนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งคัน สี่ประตูยกสูงปีสิบเจ็ดนะตัวท็อปเลย สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา เก้าศูนย์เจ็ดสาม ใครสนใจวันนี้รีบทักมานะครับ รีบทักมาเลยผมคาดว่าถ้าราคาออกวันนี้ ปิวแน่นอนคันนี้สวย ผมคาดไว้ราคาน่าจะประมาณ สี่ปลายๆหรือ ห้าแสนต้นๆนะไม่แพงเพื่อนๆไม่แพงใครอยากรู้รายละเอียดเข้าไปดูในคลิปเมื่อวานได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้เขามีจองไปแล้วอันนี้ไม่เจ็ดหมื่นกว่าเองสี่ประตูเตี้ย ก็ไม่ทันครับ สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ที่จำไม่ผิดในคันนี้ นะครับ แล้วก็ในอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น สองคันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆดูตอน นี้สิครับว่ารถผมขาด ซื้อซื้อขายตลอด ทุกวันนะครับมีคนมาซื้อทุกวัน ก็มีทั้ง พ่อค้าด้วยนะครับแล้วก็ อย่างพวกเราด้วยนะครับก็มาเลือกรถไปใช้งานกันที่บ้าน อ่ะเนี่ย เป็นหน้าหมูป่านะครับสองคันนี้นะครับ สองคันนี้ เผื่อใครสนใจสองแปดเก้าสี่แล้วก็ สี่ห้าเจ็ดแปดนะเพื่อนนะก็เป็นอีกสองคันที่น่าสนใจนะ ราคาใครสนใจแจ้งผมมาแล้วกันเพราะว่าคันนี้ผมไม่ได้ดูราคาเบื้องต้นมา แต่ไม่แพงไม่แพงไม่แพงนะครับก็ ไป ในส่วนของ วันนี้นะเพื่อนนะเพราะว่า ผมพาเพื่อนเดินชมในส่วนของสต็อกตอนนี้ คือมันโล่งแทบจะหมดเลยนะครับส่วนรถตู้ก็ ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับ รถตู้หน้ายาว สองจุดแปด นะครับราคาก็ เก้าแสน กว่าบาท ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา เนี่ยกลุ่มนี้วันนี้สุดท้ายนะเพื่อนนะสำหรับเจ้าตัว ตอนเดียว Isuzu Spark หนึ่งจุดเก้า นะ Blue Power เป็นปียี่สิบสามนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คือใครสนใจรีบทักมาวันนี้วันสุดท้ายแล้วยี่สิบสาม กรกฎาคมหกแปดก็คือวันนี้นะครับวันที่ผม พาเพื่อนๆชมนี่แหละนะครับก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้ว ส่วนทรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมแจ้ง ใครอยากทราบอยากได้นะครับก็ เนี่ยผมหยุดให้แคปหน้าจอได้เลยแล้วก็ สองคันนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับส่วนของ Cargo Box นะครับ อีกคันหนึ่งคือคันนี้เข้ามาเมื่อวานนะเพื่อนนั้นราคายังไม่ออกนะครับ คาดว่าน่าจะราคาดีอยู่นะ ราคาน่าจะซื้อได้นะครับ ก็ในส่วนของ รถทั้งหมดที่เราเห็นตอนนี้นะเพื่อนนะมันแทบจะโล่งแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าบริษัทเราเติมรถไม่ทันจริงๆครับแล้วก็ การกลับมาแล้วก็การตีกลับไปให้เช่าเนี่ยกลายเป็นว่ารถเราขาดไปเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ กลายเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้คือต้อง เอาละ ทันคันไหนเอาคันนั้นนะครับผมเน้นย้ำในส่วนของรถ นะครับ คนที่เชื่อใจหนุ่มน้ำมนต์คุณมนานะครับก็ใครอยากได้รุ่นไหนทักผมมา แล้วผมจะดูให้อันนี้คือเป็นโจทย์แรกเลยเราจะได้รถ ตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ผมได้ดูรถให้ว่ามันมีรถนะ ราคานี้นะซื้อได้นะ ก็ จับจองกันเข้ามามีแค่นั้นเพื่อนไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าส่วนมากแล้วคือไม่ได้รถกันนะครับก็ประมาณนี้เนาะผมก็ช่วยดูกันอยู่แล้วนะ ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ นะครับดูหน้าตารถตอนนี้อยู่ใน โกดังเราประมาณนี้นะครับเพราะว่า รถมันมีน้อยนะครับวันนี้ก็น่าจะ ผมบอกเลยวันนี้น่าจะเป็นอีกข่าวดีสำหรับคนที่หาสี่ประตูที่ยกสูงเกียร์ออโต้ อย่างที่ผมแจ้งนะครับก็คือเซ็ตห้าคันนี้ ผมทำไว้สี่คันนะเผื่อใครสนใจก็เข้าไปดูในวิดีโอได้นะครับในส่วนของ เนี่ นะครับวันนี้ราคาออกแน่นอนน่าจะ สี่แสนต้นๆนะเพื่อนนะโอเคสำหรับวันนี้การอัปเดตในส่วนของสต็อกนะครับ ซึ่งโกดังอยู่บางนาเราเนี่ยนะครับข้างๆติดติดกับไบเทคบางนาใครสนใจรุ่นไหนทักมาโอเคขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ